ข่าวด่วนฮะ การเปลี่ยนแปลงของวง Linkin Park เนี่ยคือการได้นักร้องใหม่ ใครจะไปคิดครับว่านักร้องใหม่เนี่ยจะเป็นผู้หญิง เธอมีชื่อว่า Emily Armstrong นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเองก็ถือว่าเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและเป็นนักดนตรีสัญชาติอเมริกัน ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งวง Dead Sara นะฮะ เธอร้องดุเดือดกระโดดเพ่นพ่านยิ่งกว่าจิงโจ้ครับ ผมบอกเลยว่าร้อง clean สดสวยงามมาก สูงปรี๊ดร้อง scream โคตรเดือดแตกพ่านแสบคอ โดยที่เสียงของเธอเนี่ยอย่าใช้คำว่าเปรียบเทียบกับเชสเตอร์เบอร์นิงตันเลยฮะแต่ผมมองว่าการมาของเธอเนี่ยทำให้เรารู้สึกยอมรับในศักยภาพการเลือกของไมค์ชิโนดะที่เลือก Emily มาเนี่ยเพราะเสียงของเชสเตอร์เบอร์นิงตันเนี่ยเดิมทีมันสูงมากๆครับเป็นการร้องที่สลับทั้ง clean แล้วก็ร้องเสียงแตกซึ่งจริงๆแล้วหาคนทำแบบนี้ในโลกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับวิธีการคิดของไมค์ชิโนดะหรือวงเนี่ยค่อนข้างใหม่แล้วก็ล้ำสมัยล้ำยุคอยู่ตลอดเวลานะฮะการได้นักร้องผู้หญิงมาร่วมงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งใหม่และทำให้ภาพลักษณ์ของวงเนี่ยดูเปรี้ยวขึ้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเสียงผู้หญิงกับวง Linkin Park ผมว่าทำอะไรได้อีกเยอะเลยแหละครับผมหลังจากนี้เรามาลองดูนะครับกับอัลบั้มใหม่ที่ปล่อยขึ้นมาชื่อว่า Zero นะฮะและอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับนาล็อบเบอร์ดันนะครับขอแยกทางกับวงนะฮะอันนี้ผมก็ได้ยินข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วเขาไม่ไปงานแถลงข่าวบ้างไม่ค่อยร่วม meeting กับวงบ้างคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของช่วงอายุน่าจะเป็นการปลีกวิเวกการเจอทางสงบหรือเจอทางที่มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองจริงๆที่ไม่ใช่ศิลปินหรือ player แบบปัจจุบันนะฮะก็เป็นการแยกวงออกไปโดยที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีการทะเลาะอะไรกันหรอกครับก็คงเป็นการหยุดบทบาทเฉยๆนะฮะและครั้งนี้ครับได้คอรินเบอร์เทนขึ้นมาแทนนะครับซึ่งเขาคนนี้ฮะก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดานะฮะจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงนะฮะแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Warner Chappell Music นะครับค่ายดังระดับโลกนี่แหละครับแล้วก็เอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดนะว่าโปรดิวเซอร์หรือนักแต่งเพลงจะมาตีกลองเป็นการตีกลองที่ดุเดือด เช่นกันนะฮะถือว่าเป็นการเลือกครั้งสำคัญของไมค์ชิโนดะที่เลือกได้แบบเด็ดเผ็ดสุดๆนะฮะทั้งนักร้องผู้หญิงคนนี้แล้วก็มือกลองคนใหม่นะฮะผมก็เรียกได้ว่าครบองค์ประกอบคิดเล่นๆนะฮะวงนี้มีนักแต่งเพลงเพิ่มขึ้นถึง3คนหลังจากนี้จะเป็นอะไรกันแน่ครับคิดเล่นๆดิคงไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่งกันแต่งเพลงหรอกแต่ว่าทุกคนจะช่วยกันทำให้เพลงมันเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเราไม่จำเป็นต้องย่ำกับเรื่องเดิมๆโลกเก่าๆอย่าไปคาดหวังกับเสียงแตกที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม LP ต้องเป็นนักร้องผู้หญิงวะคุณโลกมันไปถึงไหนแล้วคุณลองฟังอะไรใหม่ๆบ้างสิเชื่อดิผมว่าพวกเขาทำให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนครับแล้วการเปิดตัวสมาชิกใหม่ครั้งนี้นะว่าเป็นการเปิดตัวพร้อมอัลบั้มใหม่ที่โคตรเจ๋งนะฮะดู visual ที่เกิดขึ้นกับการ live stream ครั้งนี้ประมาณว่าเฮ้ยมึงลองมาชิมของร้อนๆที่กูเพิ่งเสิร์ฟให้มึงฟังกันสิวะของใหม่แบบนี้สมาชิกใหม่แบบนี้มันเผ็ดพอไหมว่าไอ้พวกแฟนๆการรอคอย 7-8 ปีที่ผ่านมายอมรับครับคุ้มค่ามากๆที่อดหลับอดนอนตื่นมาดูพวกคุณนะคุณ Linkin Park หลังจากนี้ผมจะเลิกเรียกคุณว่าลิงกินผักแล้วนะฮะผมและนั่นแหละครับอาจจะเป็น message จากวง Linkin Park ที่เขาเดินทางมาบอกคุณในตอนเช้าว่าขอโทษนะเว้ยที่ปล่อยให้รอซะนานเลยอะพวกกูกลับมาแล้วเว้ยเพื่อนและพวกมึงฝากติดตามกูด้วยนะเว้ยหลังจากนี้มีของดีมาเสิร์ฟอีกเพียบสวัสดีครับผม